สวัสดีครับวันนี้เราได้ลำโพงมาใหม่กันครับ เป็นลำโพงของ KTS ครับ <laughs> ได้มา2ตัวเลยนี่ครับ ตัวหนึ่ง200กว่าบาทและอีกตัวหนึ่ง300กว่าบาทครับ ผมชอบทรงมันนะ ผมชอบทรงที่มันเป็นทรงแบบนี้ครับ เพราะว่าดูแล้วมันจะเอามา modify ได้ง่ายครับ ก็คือสั่งมา2ตัวเลยครับ หมดไปประมาณ500กว่าบาท จาก ลาซาด้า ครับ ชี้เป้าไปวันก่อนแล้ว นี่2ตัวนี้ยังไงเดี๋ยวต้องโดนผม modify แน่ โดยทั้ง2รุ่นนี่จะเป็นของ KTS นะ ตัวนี้ มันทรงเหมือนพวกวิทยุโบราณดีดูดิ หิ้วอย่างนี้ KTS 1190 นี่ สเปคไม่ต้องพูดถึงครับพวกเนี้ย3วัตต์แค่นั้นแหละ3บวก3วัตต์แค่นั้นแหละ มันไม่ได้สเปคเยอะแยะอะไร ส่วนตัวนี้ครับ ตัวนี้น่าจะแพงกว่ากันหน่อยครับ 300 ตัวนี้200นะ ประมาณ200 ตัวนี้ประมาณ300ครับ ทั้ง2รุ่นแถมไมโครโฟนว่าเอาไว้ร้องเพลงหาเสียงได้ นี่ ตัวนี้แม่งออกแบบมาหน้าตาเหมือน Copy JBL เลยครับ ผมชอบมากเลยตัวนี้ ตัวนี้จะเป็น KTS 1265 ครับ คุณดูดีมี bass boost ด้วย <laughs> ไอหาเพิ่งเคยเจอ ลำโพงแบบนี้มี bass boost ด้วย แล้วก็ข้างหลังมีช่องเสียบไมค์ครับ มีสวิตช์ปิดเปิดเล่น USB ได้ทั้งคู่ครับ ส่วนของไอตัวนี้ มันจะสามารถเสียบ USB ได้ ไอตัวนี้ได้ป่าวะ ลืมดู ตัวนี้ก็เสียบ USB ได้เช่นเดียวกัน แต่ว่า ของตัวนี้มีรีโมทด้วยนะ ไอตัวนี้มีรีโมทด้วย ตัวนี้ไม่มีรีโมทให้ เดี๋ยวเรายังไม่ลองเสียงนะ เดี๋ยวค่อยมาดูคลิปเต็มๆกัน วันนี้เรามาดูแค่คลิปคร่าวๆว่ามันมีอะไรกันบ้าง ตัวนี้ก็คือมันทั้งคู่นี่แหละ จะเป็นลำโพงใช้ ลำโพงที่เป็นลำโพงดอก3นิ้วอะผมมองว่าผมน่าจะสามารถเอาดอก ลำโพงของออร่ามาโมได้ครับ ผมจะเปิดให้ดูนี่ตัวนี้ เอาแบตหมด นี่ครับ เปิด นี่ ตัวนี้แบตหมดไปแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมลองอัดแล้ว ก็มีไฟกระพริบวิบวับอย่างนี้ ตัวเนี้ยผมดูแล้วมันน่าจะโมได้ง่ายอยู่ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะแปลงเอาดอกออร่ามาใส่ตรงนี้ นี่1ดอก แล้วตรงกลางนี่มันเป็นท่อลมนะ ดีเลยเราไม่ต้องเจาะท่อลมให้มันด้วย ตัวนี้ตรงนี้เป็นท่อลมครับ นี่ครับโมตรงนี้ได้ เดี๋ยวคิดดูก่อน เราจะสามารถใส่ดอกเสียงแหลมเล็กๆได้ไหม เดี๋ยวผมจะให้ดูครับ พอดีผมมีเสียงแหลมดอกอย่างเงี้ยเห็นไหม ดอกเล็กมากเลย เนี่ยมีเสียงแหลมจิ๋วอย่างนี้อยู่ เสียงแหลมจิ๋วเนี่ยอาจจะเอามาเจาะครับ อาจจะมาเจาะแล้วก็โมใส่ให้มัน เนี่ย ผมปิดไฟกันนะ ปิดกันนะ เนี่ยอาจจะมาเจาะใส่แถวๆนี้ครับ เพื่อจะใส่เสียงแหลมให้มันด้วย อาจจะทำได้ครับ แล้วก็อาจจะต้องเปลี่ยนแอม ไม่เปลี่ยนหรอกก็คือใช้บลูทูธชุดเดิมของมันแหละแต่เราจะเพิ่มแอมเข้าไปข้างในได้อยู่ ก็คิดดูก่อนนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะรื้อให้ดูแล้วกันครับว่าแต่ละตัวเป็นยังไง วันนี้มารีวิวคร่าวๆก่อนว่าผมเพิ่งได้ของมา ตัวนี้ หิ้ว มันขนาดกำลังดีครับ พอดีผมแค่อยากได้ตู้แค่นั้นแหละ นี่ครับ โอเค ต่อไปอีกรุ่นหนึ่ง KTS 1265 ครับ ตัวนี้ก็เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู นี่ครับ โอ้โหกูนึกว่าเป็น JBL นี่ก็ JBL Party Box เลยครับ คือตัวนี้มันจะมีไฟครับ นี่เรากดปิดเปิดไฟได้นะ สวิตช์จะเป็นแบบว่ากดติดปล่อยดับเนี่ย สวิตช์จะเป็นนุ่มๆครับ แล้วมันจะเป็นไฟวิ่งตามเสียงเพลงด้วยนะ เนี่ย ไฟพวกนี้จะวิ่งตามเสียงเพลงด้วย เหมือน JBL เลยครับนี่ก็ก๊อปปี้กันมาเลย เนี่ย เหมือนกันเลยครับ เท่มากครับตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นลำโพงดอก 3 นิ้วเช่นเดียวกัน แล้วก็มีท่อลมอยู่ตรงนี้ นี่ข้างในเห็นไหม เดี๋ยวจะโดนผมโม ไอเนี่ย ตัวนี้ก็จะโดนผมโมด้วย และตรงนี้ก็ไม่รู้ไว้อะไรครับ เพราะว่ายังไม่ได้แกะดู ตรงนี้น่าจะเป็นท่อลม ตรงนี้อาจจะเจาะใส่เสียงแหลม หรือว่ามันมีเสียงแหลมอยู่แล้วก็ไม่รู้นะ เนี่ย ตัวเนี้ยช่องตรงนี้นะ เห็นไหม ไม่รู้ว่ามันมีเสียงแหลมอยู่แล้วหรือเปล่า แต่ผมคิดว่าไม่น่าจะมีหรอก ก็ผมอาจจะเจาะใส่เสียงแหลมเพิ่มเข้าไปอีกดอกหนึ่ง เพื่อจะได้แหลมจะได้ซิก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 กันสักหน่อย ยังไงได้ค่อยมาลุ้นกันว่าจะโมอะไรได้บ้าง เนี่ย แล้วตัวนี้ก็จะมี bass boost ด้วย มี bass boost ด้วย แปลกมากเลยเพิ่งเคยเห็นเนี่ย มี bass boost ส่วนไมค์ไม่รู้อยู่ตรงไหน พวกนี้มันต้องมีไมค์ด้วยนะ นี่ ไมค์หมายถึงว่ารับสัญญาณเสียงทางโทรศัพท์รูเล็กๆเนี่ย แต่ว่ามันก็เสียบไมค์ได้นะ ผมยังไม่ได้ลองเลย นี่ครับ มันแถมไมค์มาด้วย รู้สึกว่าไมค์ถ้าเราซื้อแยกก็ตัวเราประมาณ 50 บาท แต่รุ่นพวกนี้มันแถมไมค์ให้ด้วย เดี๋ยวเรามาลองเสียบแล้วก็โหลๆก็สักหน่อยดิ เสียงจะเป็นยังไง คือเสียงมันไม่ได้ดีได้เดอะไรหรอกครับ เพราะว่าราคามันแค่ 300 บาทเอง มันมีเสียงเราก็ภูมิใจแล้ว นี่ครับ ผมชอบไฟมันมากเลยตัวนี้ เดี๋ยวหาโลโก้ JBL มาติดหลอกๆ เขาก็คงหลอกได้อยู่นะ JBL mini เดี๋ยวลองไมค์
โลโลโล
โล test โล test
test test
ใช้ได้อยู่นะมีไมค์เสียงออก Echo เล็กๆน้อยๆนะ
ได้อยู่นะมีไมค์เสียงออกเอ็กโคเล็กๆน้อยๆ
โอเคนะ
โอเคนะ
ก็จะเป็น
ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม
ประมาณนี้ครับผม ปิดละ ก็ยังไงเดี๋ยวคลิปต่อไปคงจะมาลื้อให้ดูครับ ตอนนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆกันไปก่อน เพราะว่าขี้เกียจครับ วันนี้กลับมาดึกทำงานดึกแล้ว ก็เลยร่างกายต้องการพักผ่อนบ้าง ก็เลยเดี๋ยว แค่นี้ก่อนแล้วกัน เนี่ย มีหูหิ้วเบาครับ เบาแล้วตรงนี้อ๋อตรงนี้วางโทรศัพท์ได้ด้วย มีร่องสำหรับวางโทรศัพท์ได้ด้วยนะ นี่ ช่องสำหรับตั้งโทรศัพท์ได้ โอเคนะครับส่วนใครอยากจะสนใจจะซื้อเดี๋ยว ทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกัน เผื่อใครอยากจะลองแต่เดี๋ยวไงเดี๋ยวผมจะเอามาทำการ งัดแงะกันให้ดูทั้ง2ตู้กันอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะ ก็คือแค่วันนี้เอามาอวดก่อน โอเคนะครับ ถ้าใครอยากสนใจยังไงก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe รอไว้เลยครับเดี๋ยวมาแน่นอนครับเดี๋ยวรอมีเวลาทำก่อน แค่นี้นะครับสวัสดี